Barang siapa
Kematian
kematian
anaknya,
anaknya,
maka
maka
menepa
menapa
pipinya
pipinya
dan
dan
menyarik
mencari
leher
leher
bajunya,
bajunya,
menyeru
menyeru
seperti
seperti
seru orang
seru orang
kafir jahiliyah.
Kafir jahiliyah.
Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Allah alaihi
และท่านรอซูลได้กล่าวอีกว่าอันนี้เรื่องราวของคนเดียวว่า มรตับคนที่วุ่นวายตอนที่ญาติเสีย Bukan orang yang mengikut jalanku นบีว่าไม่ใช่คนที่ตามแนวทางของฉัน ไม่ใช่คนที่ตามแนวทางของฉัน อ่า Bukan orang yang mengikut jalanku ไม่ใช่คนที่ตามแนวทางของฉัน Barang siapa kematian anaknya ใครก็ตามที่ลูกของเขาได้เสียชีวิต ใครก็ตามที่ลูกของเขาได้เสียชีวิตฟังให้จบก่อนนะใครก็ตามที่ลูกของเขาได้เสียชีวิต maka menapa pipinya ดังนั้นเขาก็ตบเกมของเขาเขาตบตีเกมของเขานะครับอ่าตบหน้าเองได้ยังไง เขาก็ตบเกมปีปีนั่นแปลว่าเกมปีปี napa นั่นแปลว่าตบนะครับอ่าตบ ตบเกมเอ็มนะครับ
ตบใบหน้า
อ่าตบที่ตบที่เกมนี่ ตบปังปังนะครับอุ้ยไหวตบตบตบไปนี่นะครับเปี้ยเปี้ยนะครับ ตายเสียตายเสียตายเสียอ่าสายฟ้าสายฟ้า
เจ๊ตายมากเลย
อา
เออ่ตายนี่จะตายเนี่ยตายเนี่ย
ไม่ใช่ตบลูกตบตัวเอง ไม่ใช่ไปตบลูกนั่น อ่าการเมื่อการโบ้ที่ว่าจริงโบ้เด็กนั่นโบ้ยิงนั่น ปังปังปังเห็นไหมอ่ะนั่นแหละสายฟ้าสายฟ้า อ่านี่เห็นไหม อ่ามันก็พวกกระเทยแต่จริงผู้ชายนั่นอ่า มาหากูนี่ ไอ้มาหากูมึงเกิดนะไอ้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 เออ ยายมีนะ
ยืนเด่น
เห็นไหมอ่ะเนี่ย อ่าวิทย์กันหลานั่นไอ้นี่ไม่ได้ ไอ้ไหมอ่ะใครที่ว่าโลกมันเสียชีวิตคำว่าโลกนี่เมื่ออย่างต่อไปข้างหน้าใครมันรู้อ่ะอ่าพวกอาซานได้ได้เมียมานี่อ่าเมียอาซานได้มาจากเมืองลาวรู้
อ่า
อ่า อาจารย์อาจารย์สอนศาสนา อ่าเข้าใจศาสนามาเด็กๆนั่นคือไม่เข้าใจศาสนาที่นะครับ เกิดโลกมาได้ไม่กี่วันอาจารย์ว่าน้องจ๋าไม่ต้องห่วง น้องไม่ต้องเศร้านะ
อ่า
เออไม่เป็นไรยังมีเวลาอีก
อ่า
ต้องการกี่คนได้เลย
เรียบร้อ
เราไม่ได้
ย
อ่าวันนี้ไม่เป็นไรโลกคนนี้เสียอัลลอฮ์เอากลับแล้วหาเห็นมาแต่คุณมีซาน่าแลกให้ฟังนะครับเห็นแต่เมียตบหน้าเองตบใส่ยังตบใส่ยังไอ้หาแบบเทพสับกันละเมีย เห็นไหมอ่ะ
เห็นเรา
เห็นไหมนี่สมมติว่านั้นอันเนี้ยตบหน้าเองคนแบบนี้นบีไม่ใช่คนอยู่ในแนวทางของฉันเพราะอะไรอ่ะยังกำลังฟื้นอยู่ดันมันยาเระและให้บายูเนี่ยและเช็คข้อเสื้อตัวเอง เช็คข้อเสื้อตบหน้าเลยเว้ยบางคนมาพอสาวนะ อ่าพอสาวเช็คข้อเสื้อตัวเองนะครับ Menyeru นะครับ seperti seru orang kafir jahiliyah menyeru seperti seru orang kafir jahiliyah อ่านะครับ อ่าโวยนะครับโวยวาย อ่าโวยนี่อ่าเสียงใจเสียงโวยวายเหมือนอย่างการโวยวายของคนกาเฟรญาฮิลียะห์ อ่าโวยวายนะครับเสียงอ่าเสียงโวยนะครับโวยอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนอย่างการโวยวายเสียงของยุคคนคนกาเฟรญาฮิลียะห์ อ่าเมื่ออย่างการโวยวายของเสียงของคนกาเฟรญาฮิลียะห์ กาเฟรญาฮิลียะห์ใครอ่ะคนกาเฟรรูปนะครับคนกาเฟรเนี่ยนะครับ อ่าสมัยยุคนบีก่อนนบีที่เกิดมานะคือกาเฟรญาฮิลียะห์ อ่าเวลานบีแรก อ่าตอนนั้นนั้นศาสนาไม่มาที่ โมนีพอเวลา ไอ้นั่นพอเวลาคบ พอเวลาเรื่องอะไรเกิดขึ้นนั้นโลกเสียชีวิตกันนี่โวยวายกันล่ะ อ่าวีดมั่งตบหน้าเองมาเช็คเสื้อบางที อ่าบางคนอ่ะและคนเดียวว่าที่ฆ่าตัวตายนั้นนั่นแรงกว่าเลยนะครับเนี่ยมึงอยู่ญาฮิลียะห์อยู่ญาฮิลียะห์อยู่กาเฟรญาฮิลียะห์ในสมัยมักกะนั้นหนักที่สุดเลย บางคนรู้ไหมอ่ะอ่า สมัยนั้นนั้นมีครูเคยบอกแล้วว่าบางทีผู้หญิงที่ว่าทองนี่เดินมาข้างหน้านี่ จับผ้าทองการพนัน นั้นพนันยุคสมัยนั้น
ลูกชายด้วย
อ่าเกิดเป็นยิ่งใจกันแน่พนันนะเกิดมาเวลาที่ออกไปทำงานได้นั้นเขาจะเชียงโศกทำเพื่อเขาจะเอานกโยนแต่ว่านกไปตั้งฟ้ามือนั้นเขาไม่ไปทำงานแล้วอันนั้นก็เลยยุคงูเขานักมากมากยุคนั้นไม่นั้น เห็นไหมอ่ะนั่นไงยุคยาฮิลียะห์เวลาอ่าเวลาลูกเสียชีวิตตายได้ปะนี่เมื่อยัง ทำไมนั้นไปทำสงครามกับนบีไงนบีอยู่มาดีนะ พอเรามาจากสงคราม นะครับ สามีเขาว่าสามีเธอทุกครั้งนั่นแหละ ร้องไห้หรือไหว้โวยวายเสียงชาหูมัดอ่าตึกไปเลยในนะครับมันมีและในหลักกรเดโบนี่แกก็ทำไว้นะ อ่าหนังหนังหนังเรื่องบินลานนะหนังเรื่องบินลานเรื่องประวัติศาสตร์บินลานนะ
อย่างวันนี้
มีละละครนั่งเห็นไหมอ่ะจะมีเสียงโวยวายวุ่นวายนะก็คือเขาจำลองให้เล่อ่า นั่นแหละพอเสร็จ คนแบบนี้นั้นนบีว่ามันไม่ใช่คนนี่ไม่ใช่อยู่ในแนวทางของฉันนบีสอนศาสนาไปแล้วนะครับถ้าว่าคนเดียวมาตบหน้าอยู่เลยมาเช็คข้อเสื้ออยู่เลยนะอ่า จำไว้ดีอัลนบีไม่ใช่คนอยู่ในแนวทางของฉัน Dan satu riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam และมีอยู่หนึ่งรายงานจากรอซูลุลลอฮ์และมีอยู่หนึ่งรายงานหนึ่ง satu นั้นหนึ่งและมีอยู่หนึ่งรายงานจากรอซูลุลลอฮ์ นะครับมีอยู่หนึ่งรายงานจากรอซูลุลลอฮ์ว่าเพื่อ bahwasanya sabda ia แท้จริงท่านนบีได้กล่าวว่าแท้จริงท่านนบีได้กล่าวว่านะครับแท้จริงท่านนบีได้กล่าวว่าเพื่อ อ่านบีบอกว่า apabila adalah kiamat เมื่อไรถึงวันกิยามะฮ์อ่านบีว่าเมื่อไรถึงวันกิยามะฮ์นะครับ อ่า menyuruh menyuruh yang menyeru daripada hadratullah ta'ala อ่าจะมีคนเทวุ่นวายวุ่นวายนั้น อ่าคนเทวุ่นวาย จะมีคนเทวุ่นวายนั้น จะมาวุ่นวายต่อหน้าอัลลอฮ์อ่าเขาเรียกจะมาแสดงให้เห็นเลยวุ่นวายแบบไหนทำลักษณะแบบไหนพฤติกรรมเอาแบบไหนจะ มีคนที่วุ่นวายนั้นจะมาวุ่นวายต่อหน้าอัลลอฮ์จะมาแสดงวุ่นวายต่อหน้าอัลลอฮ์ตาลานะครับพฤติกรรมออกมาแบบไหนนั้นในวันนั้นเห็นได้หมดนะครับอัลลอฮ์ตาลาจะให้ให้ออกมาเห็นชัดเจนพฤติกรรมแบบนั้น นะครับในวันนั้นทุกคนจะได้เห็น Barang siapa barang siapa ada baginya barang siapa ada baginya นะครับอ่า ber อ่า berpiutang atas Allah Ta'ala อ่าอัลลอฮ์ว่านบีว่า ใครก็ตาม เทมีให้กับตัวของเขา ใครก็ตามเทมีให้กับตัวของเขานิสัยนะครับอ่านิสินเนี่ยนิสัยอุตังนิสินใครก็ตามเทมีให้กับตัวของเขานิสินต่ออัลลอฮ์ตาลาอ่านี่ความหมายไม่ความเบื่อใครก็ตามเทมีให้กับตัวของเขานั้นนิสินต่ออัลลอฮ์ตาลาใครมีนิสินต่ออัลลอฮ์ตาลาคำว่านิสินก็คือคนที่ว่า คนที่ว่าชั่วคนที่ว่า นะครับอ่าคนที่ทำความผิดทำความผิดนั้นคนที่ติดนิสินต่ออัลลอฮ์ตาลานะครับอ่าคนที่ไม่พ้นหรอก นะใครก็ตามที่มีนิสินต่ออัลลอฮ์ตาลา maka hendaklah ia ah, bangkit อ่าดังนั้นเขาจงยกขึ้นยืนอ่าอัลลอฮ์เรียกใจมาเลาอิกะฮ์ประกาศ ใครก็ตามแต่มีหนี้สินนะครับอ่าต่อข้านะครับเขาจงยกขึ้นยืนอัลลอฮ์ว่า ใครบ้างที่ข้ากำลังติดหนี้โบซูอยู่วันนี้ยกขึ้นมาเลย อ่ายกขึ้นมาในวันกิยามะฮ์คนเป็นกองมาหนังอยู่เต็มมัดและมหาศาล และใครที่เป็นมีหนี้สินกับอัลลอฮ์ตาลานั้นให้ยกขึ้นมาเดี๋ยวอัลลอฮ์จะจ่ายหนี้ให้คำว่านี่คือเดี๋ยวอัลลอฮ์จะตอบแทนสวรรค์นะครับคือคนที่ซอบาอดทนนั่นเลยนะครับ ไปนั้นปั๊บ maka kata malaikat orang yang berpiutang kepada Allah Ta'ala ดังนั้นมาลาอิกะฮ์จะกล่าวกับคนที่มีหนี้สินต่ออัลลอฮ์ตะอาลาว่า ดังนั้นมาลาอิกะฮ์จะกล่าวกับคนที่มีหนี้สินต่ออัลลอฮ์ตะอาลาว่านะครับมาลาอิกะฮ์จะกล่าวว่าเพื่อ อ่า Barang siapa yang dibala oleh Allah Ta'ala di dalam dunia อ่าจะมีใจความบอกมาประกาศอีกทีนึง Barang siapa yang dibala oleh Allah Ta'ala di dalam dunia ใครก็ตามที่ถูกอัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบตอนอยู่ในดุนยานี่ ใครก็ตามที่ถูกอัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบตอนอยู่ในดุนยานี่ อ่าตอนอยู่ในดุนยานี่ใครก็ตามที่ถูกอัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบนะครับ Dengan sesuatu yang menyusah menyusahkan hatinya. Dengan sesuatu yang menyusahkan hatinya. อ่านะครับ ด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ทรมานหัวใจมาก ด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทรมานหัวใจมาก อ่าด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทรมานหัวใจมากนะครับอ่าใครก็ตามที่มีหนี้สินนะครับต่ออัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลามีหนี้สินกับเขา ด้วย สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทรมานหัวใจมากเพราะอะไรอ่ะ ทำไมหัวใจของเขาเนี่ยคือเศร้าสุขเศร้าอย่างแรงตอนที่ว่าลูกเสียชีวิตตอนที่ว่าญาติเสียชีวิตตอนที่ว่าพ่อแม่เสียชีวิตตอนนั้นนั้น อ่าคนนี้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากขัดใจหัวใจนั้นอย่างแรงเลยคิดมาก คิดอยู่กระทั่งบางคนที่ฆ่าตัวตายอ่าเนี่ยคนที่ที่ฆ่าตัวตายนั้นคิดมากนะครับบางทีคิดมากนะครับ กามาเดมากาซอบาอียาหลังจากนั้นเขาก็ได้อดทน อ่านี่อัลลอฮ์ทดสอบไง หลังจากนั้นเขาก็ได้อดทน หลังจากอัลลอฮ์ตาลาให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในหัวใจของเขาทรมานนั้น เขาก็ได้อดทนซอบาในสิ่งที่อัลลอฮ์ตาลาทดสอบมานะครับเขาไม่โวยวายนะครับอ่าไม่โวยวายไม่เล่งหุ่มหำไม่คุมความให้คนอื่นฟังนะครับอดทน ทำเผื่อใครอ่ะกรณาอัลลอฮ์ตาลาเผื่ออัลลอฮ์ ซอบาเผื่ออัลลอฮ์เขานึกเลยว่านี่คืออินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เราก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เลยล่ะเราไปโวยวายอะไรล่ะเรื่องแค่นี้นะครับอย่าไปสนมันเลยเห็นไหม เนี่ยบางคนคิดไปนั่น เอาว่าเผื่ออัลลอฮ์ตาลาอดทน นะครับ maka hendaklah ia bangkit mengambil upahnya kepada Allah Taala อ่านี่ทุกเรียกเลยอ่าทุก เรียกไปนี่ Maka hendaklah ia bangkit. Bangkit นี่แปลว่ายกขึ้นอ่า Please stand up. Come here peace Allah Ta'ala. อ่า ยกขึ้นยืนมาหาอัลลอฮ์อ่าเห็นไหมเรียกอะไรนะ Ia bangkit mengambil upahnya kepada Allah Ta'ala. ดังนั้นเขาจึงยืนขึ้นอ่า ดังนั้นเขาจึง please stand up อ่านะครับเอาหนี้สินจากอัลลอฮ์ไปเถอะอ่าเห็นไหมอ่ะ เอาหนี้สินจากอัลลอฮ์ไปเถอะ ดังนั้นเขาจึงยืนขึ้นเอาหนี้สินจากอัลลอฮ์ไปเถอะอยากไปว่าข้างหลังดังนั้นเขาจึงยืนขึ้นเอาหนี้สินจากอัลลอฮ์ไปเถอะ เห็นไหมที่มาเลาอิกาตประกาศเบอร์เดียวนี้ อ่ายกขึ้นเลยยกขึ้นเลยใครใครเดี๋ยวว่าใครเดี๋ยวว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำให้หัวใจทรมานมากนะครับเศร้าอย่างแรงเลยหลังจากนั้นเขาก็อดทนเพื่ออัลลอฮ์คนแบบนี้มีบ้างไหมอ่ะมีใครบ้างแบบมี ว่ามียกขึ้นยืนเร็วอ่าพอปั๊บไปนั้นปั๊บ ต่างคนทุกคนนี่ใครก็ลอกไม่ได้แล้วอ่าที่มาลอกไม่ได้เลยว่านั้นนั่นมันจะมีอามานของตัวเอง อ่าในวันนั้นคือไม่มีใครลอกใครได้แล้ว อัลลอฮ์ตาลาจะให้ ให้ให้ยกขึ้นทะเลทะเลใครที่ยกขึ้นต่อเดียว นะครับคนไม่รู้เป็นล้านล้านตั้งแต่นบีอาดัมนั่นจนกระทั่งคนสุดท้ายเกียรมานุสุดโลกตานะครับนี่มาเลกายกขึ้นประกาศต่อเดียวทะเลกี่คน Maka bangkitlah beberapa makhluk. อ่าฮะเรื่องไอ้พวกนี้ Maka bangkitlah beberapa makhluk. ดังนั้น บรรดามักลุกทั้งหลายก็ยกขึ้นยืนอ่าเนี่ยมาลอกอัลลอฮ์ดังนั้นบรรดามักลุกทั้งหลายก็ยกขึ้นยืน Yang amat banyak daripada orang kena bala di dalam dunia นะครับ Yang amat banyak daripada orang yang kena bala di dalam dunia. เพราะมีคนมากมายที่ถูกบาลาตอนที่อยู่ในดุนยา ลักษณะการถูกบาลานี่มันแตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าถูกบาลาทั้งหมด บาลาเวลาแบบนี้เขาประกาศบาลานี่ก่อนเขาประกาศเรื่องการทดสอบแบบนี้ก่อน เพราะมีคนมากมายที่ถูกบาลาตอนที่อยู่ในดุนยา นะครับอ่า Maka berkata malaikat ดังนั้นมาลาอิกาตก็กล่าวว่า ตอนที่คนกำลังยืนมาก็ลุยมดคนทุกบาลามีมากอ่ะ ดังนั้นมาลาอิกาตก็กล่าวว่า tiada terima dakwah seorang dengan tiada saksi. เราจะไม่เชื่อกับการประกาศ นะครับเราจะไม่เชื่อกับการประกาศ เราจะไม่เชื่อกับการประกาศของคนหนึ่งโดยไม่มีหลักฐานอ่าของคนหนึ่งนะครับอ่าโดยไม่มีsaksiไม่มีพยานไม่หลักฐานพยานเลย ของคนหนึ่งโดยไม่มีพยานเลยนะครับ เราจะไม่เชื่อ กับการประกาศของคนหนึ่งโดยไม่มีพยานเลย มาเลกาว่ามาเลกาไม่เชื่อ ใครที่ว่ายกขึ้นยืนนี่ถ้าไม่มีพยานนั้น ไม่ต้องยกขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวมาแล้วก็กูด่าไอ้คนแล้วหนังไม่ได้ทันเราเดี๋ยวแล้ว <laughs> นะครับอ่ายังมายกขึ้นนี่ยกขึ้นมาเป็นกองนั้นนะครับ Lihatkan olehmu akan sekalian suratan kamu อ่าพอเล่นไปนั้นปั๊บ lihatkan olehmu akan sekalian suratan kamu ท่านทั้งหลายจง ท่านทั้งหลายนะครับอ่าจงมองดูบัญชีของท่านเถอะอ่าเห็นไหมอ่ะนี่ไม่ปลอดบอกทุกคนมันจะมีบัญชีมีเอกสารพอมัดอยู่ในตัวของตัวเองเอกสารเดี๋ยวทำความดีความชั่วรู้มัดในวันนั้น นะครับ ดังนั้นท่านอ่าท่านทั้งหลายจงมองดูบัญชีของพวกท่านเอง อะไรก็ว่าแลบัญชีดีกันจริงกันแน่จริงเลยแลบัญชีตัวเองมีไหมในนั้นแต่เขียนว่าอ่าคนในสุขสาวตอนที่ว่าญาติเสียชีวิตเขาอดทนเผื่ออัลลอฮฺตาลาเขาจะขีดปากกาแดงไว้เลยอ่าเห็นมาสู้วันนั้นคือมีบัญชีไว้ ไม่มีใครสามารถลอกได้อะไรก็ลองแล่ที่มีไหมเยืนยืนนี่คนนี้เพื่อเรียกปั๊บไม่มีหนังลงยกหนังลงเบาๆอ่าสักก็ที่เห็นอายเลยเลยนั่นอายเลยเลยนะครับเห็นไหมอ่ะแรกๆคือยักษ์แคบที่คาสาวันไงนะครับ อ่าพอตกไปนั้นนั้นอ่าหนังลงทันทีเลยนะครับอ่านี่ก็เรียกว่าวันแห่งการที่ว่าเราจะได้พบกันนะครับในวันนั้นใครตกบาลาไปไหนนั้นจะได้รู้มัดอ่าในนั้นคือมีบัญชีมัดทั้งหมดทุกคนจะได้รู้ทั้งสิ้นนะครับวัลลอฮุอาลัม
<coughs>